สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในมาตรฐานที่หนึ่ง การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ ในตัวบ่งชี้ที่หนึ่งการบริหารจัดการที่ดี นะครับตัวบ่งชี้ที่หนึ่งนี้เราสำนักติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเราจะใช้ผลตัวนี้ไปส่งให้กับทางด้านกพลด้วย นะเพราะฉะนั้นผลของมาตรฐานสำนักงานเขตที่สำนักติดตามแล้วก็จะเราก็จะส่งผลไปที่กพลด้วยเขตพื้นที่การศึกษาที่ทำตัวนี้ได้ดีผลมันจะออกไปในสองทางนะครับถ้าไม่ดีก็ไม่ดีทั้งสองทางมันจะเป็นผลเดียวกันนะครับก็ขอให้พี่น้องชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่รับผิดชอบตัวนี้นะครับได้ทำงานกันอย่างมีความสุขด้วยนะครับมีความสุขด้วยแล้วก็จะชื่นชมผลงานไปด้วยกันด้วยนะครับ ตัวบ่งชี้ที่หนึ่งการบริหารจัดการที่ดีเราจะประกอบไปด้วยหกประเด็น นะครับอันนี้ในภาพรวมของตัวมาตรฐานที่หนึ่งนะครับการบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ การบริหารจัดการที่ดีนี้จะพุ่งเป้าไปที่หกประเด็นดังนี้นะครับหนึ่งคือภาวะผู้นำ สองข้อมูลสารสนเทศสามการใช้แผนสี่นวัตกรรมห้าการสื่อสารและการประชาสัมพันธ์และหกท้ายสุดอันนี้คือสำคัญมากการนำผลการดำเนินงานมาพัฒนาซึ่งจะเอาไปทำแผนต่อไปท่านดูใน PowerPoint นั่นจะเห็นว่า ในตัวบ่งชี้ที่หนึ่งการบริหารจัดการที่ดีนี้เป็นการพุ่งเป้า ใช้เขาพุ่งเป้านะพุ่งเป้าไปตัวผู้นำองค์กรนั่นคือผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเป็นหลัก ว่าจะใช้ข้อมูลทั้งหกก้อนนี้ทั้งห้าก้อนนี้มาบริหารจัดการอย่างไรบ้าง ผมสะท้อนให้ดูในในตัวสีแดงที่เป็นเป็นกรอบสี่เหลี่ยมใน ประเด็นที่หกนะฮะ การนำผลงานดำเนินงานมาพัฒนานั่นหมายความว่า ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานำผลการดำเนินงาน มาพัฒนา นะครับนั่นคือมาทำแผน ตามบทบาทตามแผนมีกำหนดการกำหนดวิสัยทัศน์การกำหนดบทบาทกลยุทธ์จุดเน้นเทคนิคและวิธีการอันนี้ก็จะการมองภาพเป็นเข็มทิศเป็นลายแทงที่เราจะดำเนินการในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นหมายว่านำผลการดำเนินงานมาพัฒนานะครับ อ่ะเราก็จะขออนุญาตลงไปในรายละเอียดในตัวมาตรฐานที่หนึ่งนะฮะตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง การบริหาร จัดการที่ดี ประเด็นการพิจารณาที่หนึ่งเนี่ยเป็นภาวะผู้นำ ของผู้บริหารในการนำองค์กรไปสู่เป้าหมาย นะครับ ในระดับคุณภาพที่ห้า เอ่อ ทุกท่านนะทุกท่านที่จะนำเสนอเรียนกับท่านพี่น้องชาวเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชยาอินทเสนหรือป่านซินีนาเซสุพรก็ตามจะเอาเกณฑ์ระดับคุณภาพที่ห้ามาเป็นตัวอธิบาย เพราะว่ามันจะมีคำสำคัญอยู่ค่อนข้างเยอะ นะเพราะฉะนั้นการตอบก็จะต้องตอบครบ คือถ้าตอบไม่ครบเนี่ยคะแนนมันก็จะลดหลั่นกันลงมาเป็นระดับคุณภาพที่สี่ที่ผมกล่าวไปแล้วในในเทปแรกๆระดับคุณภาพที่สี่ สาม สองและก็หนึ่งลงมาตามลำดับถ้าท่านทำไม่ได้แต่ในที่นี้ทุกประเด็นการพิจารณาทั้ง ยี่สิบ ประเด็นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ เอ่อ เราจะนำเกณฑ์ระดับคุณภาพที่ห้า มาอธิบาย ในรายละเอียดมาทำความเข้าใจในรายละเอียดให้ท่านทราบว่าท่านจะต้องตอบเรื่องนี้นะเรื่องนี้นะเรื่องนี้นะอย่างเช่น ตัวบ่งชี้ที่หนึ่งนี้เป็นต้นนะครับ การบริหารจัดการที่ดีประเด็นการบริหารที่หนึ่งเพราะผู้นำ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมาย พันธกิจ และวิธีการทำงานของผู้บริหารองค์กร มีความชัดเจนและสอดคล้องกับสภาพจริง โดยยึดหลักธรรมาภิบาลอย่างเป็นรูปธรรม สามารถสร้างศรัทธาให้กับองค์กรและเป็นแบบอย่างให้กับบุคลากรหรือองค์กรอื่นได้เห็นไหมครับนี่คือคุณภาพระดับที่ห้า ท่านมองย้อนไปในเทปแรกเนี่ย ที่ผมบอกระดับที่ห้าที่มีอยู่สิบสามเขตพื้นที่เมื่อสักครู่นี้ท่านทำดีขับเคลื่อนดีรายงานผลดีนะผลมันจึงออกมาดีแล้วมันจะเกิดความเป็นแบบอย่างตรงนี้ ในตัวนี้ปุ๊บเนี่ยสี่ประเด็นสำคัญ ก็คือการแสดงถึงพระผู้นำ ผู้ที่จะตอบ นะผู้ที่จะตอบจะต้องแสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำนั่นก็คือผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีบุคลิกนะครับมีบุคลิกของการเป็นผู้นำแบบไหน นะอันนี้ถ้าลงไปในรายละเอียดปุ๊บเนี่ย นั่นหมายความว่า ภาวะผู้นำของผู้บริหารในการนำองค์กรสู่เป้าหมายผู้อำนวยการเขตนั้นมีนโยบาย ในการบริหารจัดการเขตการการบริหารจัดการศึกษาเขตแบบไหน ถ้ามองถ้ามองสองส่วนนะฮะมองสองส่วนส่วนที่หนึ่งคือเป็นการบริหารจัดการ การบริหารจัดการบนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอีกส่วนหนึ่งถ้าจะมองไปถึงการบริหารจัดการศึกษาก็คือโรงเรียนในสังกัดด้วยเป็นแบบไหนแต่ในตรงนี้นะเหมือนกับว่าทำเขตให้เข้มแข็งให้แข็งแรงก่อน ตัวผู้อำนวยการเขตมีนโยบายอย่างไร และมีการที่สำคัญนะครับ หลายๆเขตพื้นที่การศึกษาท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานั้นประกาศ ประกาศนโยบายประกาศทิศทาง อันนี้ท่านเขียนมาเลยอยู่ในช่องวิธีดำเนินงาน เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวผมจะบอกเพียงสุดท้าย อีกครั้งหนึ่งว่าเป็นแบบไหนอันนี้อธิบายท่านทราบท่านเขียนท่อนนี้การแสดงถึงภาวะผู้นำของผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา เป็นอย่างไร นโยบายท่านเป็นอย่างไรท่านประกาศแบบไหนท่านมีทิศทางอย่างไรเป็นอย่างไรจุดเน้นมีไหม กลยุทธ์มีไหมยุทธศาสตร์มีไหมนะครับตรงนี้ วิสัยทัศน์ท่านเป็นอย่างไรอันนี้ท่านทำแผนมาตั้งแต่ต้นต้นปีแล้วเชื่อว่าท่านทำแผนมาต้นปีแล้วแล้วนโยบายนี้ออกมาแล้วพอผมพูดปุ๊บเนี่ยก็ต้องเก็ตไปถึงโอ้ยมีแล้วมีแล้วของเรามีแล้วของเรามีแล้วเรามีแล้วเหลือเขียนรายงานอัปโหลดเข้ามาในระบบเท่านั้น ครับเหลือเขียนออกมา ท่านดูว่าพอผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรือท่านรองก็ตามที่รักษาการก็ตามพอประกาศปุ๊บ แสดงวิสัยทัศน์ปุ๊บกำหนดเป้าหมายกำหนดตัวชี้วัดปุ๊บ อันนี้ลอยถ้าท่านเขียนมาอย่างนี้ลอย คำว่าลอยคือมันยังจับยังยังไม่รู้ว่ามันจะได้ตามเป้าไหม สิ่งที่ตามมาที่ท่านจะต้องเขียนตามมานั่นก็คือ ท่าน ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาหรือรักษาการก็ดีท่านมีโครงการเห็นไหมครับ มีโครงการหรือมีแผนอะไรมารองรับ ซึ่งมันจะบรรจุอยู่ในแผนของท่านแล้วเล่มปีหกสามต้นปี ทีนี้ถ้ายังไม่บรรจุมันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ เกิดขึ้นตามมาตามนโยบายหรือตามยุทธศาสตร์หรือตามจุดเน้นในภายหลัง อย่างเช่นโควิดอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่มีมานะแต่ตอนทำแผนพอหลังทำแผนมีโควิดมาปุ๊บเขตเราประกาศเลยอันนี้อยู่นอกแผนแล้วอันนี้ท่านก็เอามาได้และควรด้วยนะฮะเอามาใส่ด้วยซึ่งเป็นนโยบายของท่าน แล้วก็ดูการนำ ตัวนี้นะมาผ่านโครงการผ่านกิจกรรมอะไรต่างๆมานามานามากมายในการขับเคลื่อนนะครับถึงจะนำพาองค์กรไปได้ดูการมอบหมายดูการสั่งการดูบุคลิก สะท้อนให้เห็นเลยนะ ผมมักจะใช้คำนี้เสมอเลยนะท่านท่านท่านที่จะเขียนรายงานเนี่ย ถ้าท่านมองออก คนที่จะเขียนรายงานนะฮะที่จะอัปโหลดเข้ามายังสำนักติดตามมองออกว่าท่านผู้นำของเรา มีบุคลิกในการนำแบบไหนที่เป็นจุดเด่นในทางที่ยอดเยี่ยม ระบุและเขียนมาเลย ท่านมีคนเอาจริงเอาจังท่านมีคนประกาศท่านมีคนชัดเจนมั่งต่อสู้ชนะชนะชนะอะไรก็มาเลย เขียนอันนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยแล้วมีท่านมีอะไรมารองรับมีโครงการมีกิจกรรมมีแผนอะไรมารองรับอันนี้ท่านเขียนมาเลย เขียนมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนี่คือในตัวประเด็นที่หนึ่งการแสดงถึงภาวะผู้นำอันนี้เป็นเบื้องต้นเท่านั้นนะครับเป็นเบื้องต้นเท่านั้นเชื่อว่าหลายๆเขตนั้นมีมากกว่าที่ผมพูดค่อนข้างเยอะนะครับผมไปสพม ขออนุญาตเอ่ยนะระบุตรงนี้สพมยี่สิบเอ็ดนะถ้าจำไม่ผิดหนองคาย หนองคายบึงกาฬใช่ไหมหนองคายในสพมยี่สิบเอ็ด เนี่ยอันเนี้ย พอพอได้ไปคุยกันปุ๊บเนี่ยโอ้โหท่านผอท่าน มีนโยบายมีวิธีการต่างๆมากมายแต่มือเขียนเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอกข้อสี่เนี่ย ข้อสี่เนี่ยทำดีแล้วถ้าเขียนดีนี่นะไปโลดแน่นอนนะลักษณะแบบนี้นะครับ ประเด็นที่สองสี่ประเด็นสำคัญประเด็นที่หนึ่งคือการแสดงว่าผู้นำประเด็นที่สองคือ การบริหารและการนำหลักธรรมาภิบาลใช้ในสพท อันนี้ หลักธรรมาภิบาลหกด้านนะครับหลักธรรมาภิบาลหกด้าน ก็คงคงคงไม่ต้องบอกนะหกด้านมีด้านอะไรบ้างท่านยกตัวอย่างมาให้ครบทั้งหกด้าน ว่าการบริหารจัดการและการนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในสพทเนี่ยใช้ทุกด้านเลย เอาสี่ด้านมายกตัวอย่างจากด้านละหนึ่งหนึ่งตัวอย่างก็ได้ งบประมาณบุคคลบริหารจัดการทั่วไปหรือด้านวิชาการว่าใช้หลักธรรมาภิบาลในด้านไหนในหกเนี่ยคือสรุปภาพรวมก่อนนะครับว่าเราใช้หมดเลยทั้งหกด้าน แต่ขอยกตัวอย่างในงานสี่ด้านมาให้เห็นว่าเราใช้ในเรื่องอะไรบ้างและอธิบายไป พอมาใช้ปุ๊บ ด้านวิชาการเรามาใช้หลักนี้ปุ๊บผลเป็นยังไงเห็นไหมครับ ด้าน บุคลากรเราใช้หลักอภิบาลดักนี้ปุ๊บใช้แบบนี้แบบนี้นี้ผลเป็นยังไงนี่อยู่ในข้อสองนะครับข้อสอง คือยกตัวอย่างให้ครบนะฮะยกตัวอย่างให้ครบ ว่าหกด้านหลักนิติธรรมก็ดีคุณธรรมความโปร่งใสการมีส่วนร่วมความรับผิดชอบหลักความคุ้มค่านะครับ ทำอะไรยังไงหลักฐานร่องรอยเป็นแบบไหนนะยกตัวอย่างมามีกิจกรรมอะไรมารองรับแล้วก็ ตรงนี้มันจะมีอยู่อีกคำหนึ่งคือสอดคล้องกับบริบท อันนี้คือเราตอบกลางๆแต่ถ้าบริบทท่านมียุทธศาสตร์มีจุดเน้นของจังหวัดก็ดีของสพทของอะไรก็ดีที่ลงไปเฉพาะกิจท่านยกตัวอย่างมาได้เลยนะฮะยกตัวอย่างมาได้เลยนะตัวนี้ก็จะสอดคล้องกับบริบทของท่าน ข้อสามอันนี้ก็เช่นเดียวกัน ในการในการบริหารจัดการและการนำหลักธรรมมาใช้ในสถานศึกษา ก็ยกตัวอย่างงานสี่ด้านเช่นเดียวกัน นะครับสี่ด้านในสถานศึกษาเนี่ยไม่ต้องยกทั้งร้อยโรงไม่ต้องนะครับเช่นเรื่องนี้ในสี่ด้านเนี่ยสี่ด้านเมื่อกี้เนี่ยเรื่องนี้โรงโน้นใช้กิจกรรมโครงการแบบนี้ผลเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างมาให้เห็นภาพ ซึ่งตัวนี้มันก็จะโฟกัสไปที่คุณครูโฟกัสไปที่นักเรียนนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้ายิ่งมันมีระบบ มีระบบนะหรือมีความเป็นแบบอย่างได้นะอันนี้ก็ดึงออกมาให้เห็นภาพ นะฮะก็อยู่ในการบริหารจัดการที่ดีและสุดท้าย ในประเด็นสำคัญที่สี่นี่คือผล ผลจากการใช้หลักธรรมาภิบาลมาใช้ที่เป็นแบบอย่างได้ตัวนี้นั่นก็คือ ความเป็นแบบอย่างได้จะดูใน ระดับสี่เมื่อกี้เนี้ยโทษผมใช้คำว่าเมื่อกี้ในเทปที่แล้วระดับที่สี่เนี่ย มันก็จะมีผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ input process output outcome นะหรือ impact มันจะต่อกันตรงนี้ตัว outcome เนี่ยนั่นคือหรือ เอ สี่ เมื่อกี้เนี้ย accredit system มันเกิดความยั่งยืนเกิดเป็นระบบนั่นคือสามารถเป็นแบบอย่างได้ตัวนี้ เขตพื้นที่ของท่านได้รางวัลอะไรบ้างนะครับมีไหมนะฮะรางวัลจากเรื่องอะไรความร่วมมือก็ดีความสามัคคีหรือผลเรื่องโน้นเรื่องนี้รางวัลเขตพื้นที่การศึกษาระบุออกโดยใครก็บอกมาให้หมดนะ หรือ ระบบอะไรก็ตามนวัตกรรมอะไรก็ตามที่มันสามารถเป็นแบบอย่างได้ด้วยการบริหารจัดการนะที่ดีเนี่ย เป็นที่เผยแพร่ให้กับ กับหน่วยงานอื่นที่ไม่ใช่สังกัดของกระทรวงศึกษาธิการหรือสพฐ นะหน่วยงานอื่นเอาไปใช้ได้ก็เอาเลยนะบอกมาได้เลยหรือ เขตพื้นที่การศึกษาอื่นๆมาศึกษาดูงานที่เขตเราเราก็เสนออันนี้เป็นความเป็นแบบอย่างได้นะครับเป็นที่ยอมรับ ของหน่วยงานเองแล้วก็นอกหน่วยงานเองอันนี้ถ้าท่านตอบตัวนี้มาทั้งหมดนะท่านตอบตัวนี้มาทั้งหมด ก็ สามารถที่จะถึงในระดับที่ห้านะคือดีเยี่ยมได้ นะครับ โอเคนะครับก็คิดว่าในตัวบ่งชี้ที่หนึ่งการบริหารจัดการที่ดีประเด็นการพัฒนาที่หนึ่งภาวะผู้นำของผู้บริหารและการนำองค์กรไปสู่เป้าหมายเชื่อมั่นว่าท่านสามารถเขียนตอบและรายงานเข้ามาให้ทางสพสตพได้ประมวลผลได้นะครับขอบคุณมากครับ